ดูสิดูหมูปลากุ้งหอยนานาอยู่ในท้องทะเล สวัสดีครับ เห็นเกมนี้แล้วคิดถึงสมัยเด็กกันไหมครับ ผมเห็นเกมนี้แล้วผมนึกถึงวันวานที่ผมได้นั่งเล่นเกมนี้ในห้องคอมโรงเรียน ผมได้เล่นกับเพื่อนมันก็ดูสนุกดี ผมเห็นเกมนี้ใน Steam ปุ๊บ ผมก็ตัดสินใจซื้อเลย เราจะมาเล่นไปพร้อมกันนะครับ ในเกมที่มีชื่อว่า Feeding Frenzy ภาค 2 ภาคแรกผมหาโหลดบน PC ไม่ได้ ผมก็แอบเสียดายอยู่ แต่ไม่เป็นไร มีภาค 2 ให้ผมก็ดีใจแล้ว เราจะไปเล่นพร้อมกันนะครับ ไปเลย นี่ ช่วงแรกๆเนี่ย ในด่านแรกเนี่ย เราจะได้เล่นเป็นน้องเจ้าตัว ผมเรียกน้องว่าอะไรดีอะน้องลายเงินแล้วกัน เพราะว่าน้องมีลายสีน้ำเงินนะเนาะ กติกาเนี่ยก็ง่ายง่ายมากเลยก็คือปลาใหญ่กินปลาเล็กแค่นั้นเอง เออ แบบอ่ะฮะอ่ะฮะ เล่นเล่น โอเค อ่ะปึ๊บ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 อ่ะจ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 ะ ชิบชิบเราก็จะกินปลาเล็กไปเรื่อยๆ เราไม่สามารถไปกินปลาที่ตัวใหญ่กว่าเราด้วยนะ เพราะถ้าเราไปงับเขาเนี่ย เขาก็จะแดกเราแทนที่เราจะแดกเขาอะเนาะ Feeding Frenzy วิไอ้แน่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 นี่นี่นี่พอเราถึงจุดหนึ่งใช่ไหมเราก็สามารถ yummy เจ้าปลาตัวใหญ่ได้เจ้าปลาสีส้มอุ้ย จุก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  อันนั้นนั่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 นอันนั้นนั่นแน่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  เห็นไหมว่าพอเราปลดล็อกตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะมีตัวใหญ่กว่า ที่มันจะมากินเราอันนั้นแน่แน่มาดิมาดิไม่กลัวครับไม่กลัวครับ ผมโจ๊กผมโจ๊กไง ก็อ่ะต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 ะ มานี่นี่เขาเรียกว่าจุกยาปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย แค่นี้เองเราก็ผ่านแล้ว แล้วก็จะมีนางเงือกมาให้ดาวเรา แล้วก็จะคอยเราก็จะคอยตามตูดนางเงือกเพื่อกินดาวเท่านี้เอง เป็นไง เกมดูง่ายนะไม่มีคอนเซปต์อะไรเลย ด่านแรกผ่านไปแล้ว แล้วก็จะไปต่อที่ด่านที่2กัน เขาบอกว่าด่านที่2บอกว่าถ้าเรากดคลิกซ้ายที่เมาส์เราก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นไป แบบนี้ ปั๊บ วิด่านที่2เนี่ยผมว่าน่าจะมีความยากขึ้นแน่ๆเลย ก็คือ เหมือนผมจะเห็นปลาตัวใหญ่สีส้มเนี่ยมันมาเยอะขึ้นนะเนาะแต่ไม่เป็นไร ผมก็ไม่กลัวอยู่ดีอันแน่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 มาดิมาดิ ความเว้ยเจ๊เจ๊เจ๊ล่องูล่องูอันนั้นนั่นนั่นนั่นรอสักแป๊บครับ เราต้องกินพวกตัวกีกี้ตัวนี้ตัวเล็กๆก่อนให้เราตัวใหญ่เบ้อเริ่มแล้วค่อยไปกินนี่ มาดิอันนั้นฮ ไม่เห็นไม่เห็นรีบไปหน่อยนี่เดี๋ยวเจอแน่ตัวใหญ่เมื่อกี้ใครฆ่ากู แน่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  อันนี้ปลาสีส้มอร่อยจังเลยครับอร่อยจังเลย ผมไม่ได้หมายถึงพี่นะพี่ตัวใหญ่นะพี่ตัวใหญ่ผมไม่ได้หมายถึงพี่นะ เดี๋ยวเจอกูมึงอ่ะอุ้ยอุ้ย หลามหลามหลามลายเสือน้องหลามน้องหลามหันหลังมาสิจ้าน้องหลามจ๋า มับ มา กินหมด มันถึงเวลาแล้วแหละ มันกินใครกินกู นี่แหละ ผมนี่แหละครับ สูงสุดของห่วงโซ่อาหาร จบเรียบร้อย นางเงือกมาไหมจ้านางเงือกอ่ะ นางเงือกไม่มา เช่าจัง ไปต่อกันที่ด่านที่3กันเลย อันที่3เขาบอกว่าอะไร มันจะมีสัญลักษณ์ตัวหนึ่งลอยมาแล้วก็จะ boost ให้เราได้ค่า stat power up เหรอ ค่า stat ที่เพิ่มขึ้น โอเค รอเลย ฮึบอันนั้นนั่นแน่ไม่ได้กินผมหรอกครับถึงผมรู้จักน้องลายเงินแห่งไทยแลนด์เปล่า นี่ ทำอะไรได้ตัวเนี้ย อ๋อ ก็คือเพิ่มแต้มเหรอ ไม่ครับ ผมไม่ต้องการแต้มครับ ผมต้องการเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเปื่อย อีโดแฟนซี ฮึบดาว อ๋อ โบนัส เราจะได้โบนัส และโบนัสทำอะไรได้ก็คือ เรากินปุ๊บ อ๋อ เรากินแล้วเราก็จะมี ค่านี้ที่สูงขึ้น โอเค โอเค เรากินแล้วเราก็จะได้คูณบอยบอยบอย เฮ้ยทำไมพี่ต้องมาข้างล่างด้วยกันนะ อันนั้นนั่นนั่นนะเดี๋ยวมึงเจอกูกูตัวใหญ่ก่อน มึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่ ด่านแรกๆก็ได้เพี่พี่ มานี่เลย มานี่เลย นี่มานี่เลย มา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 อันนั้นเอาจบแล้วนางเงือกจ๋า วินางเงือกสวยจัง ว่างๆผมไปหาที่ห้องได้ไหมจ้านางเงือก ขอบคุณสำหรับดาวนะครับ อยากไล่ตามนางเงือกไปมากเลยอะ ไปเลยไปเลยไปเลย เรียบร้อยก็จบไปแล้วด่านที่3ต่อไปเราจะไปด่านที่4กัน มีเวลาให้1นาทีนะสำหรับโบนัสอ๋อด่านนี้ด่านโบนัสเหรอ ได้เลยครับ อุ้ยมีกินแล้วก็เพิ่มเวลาด้วย มาดิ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  มับมับมับ ผมเมาแล้วหลับเร็วอยู่แล้ว ซึ่งด่านนี้ไม่มีตัวใหญ่เนาะผมจะได้กินแบบไม่ต้องระแวงหน้าระแวงหลัง เดี๋ยวมีตัวใหญ่โผล่ขึ้นมางับกูเลยไม่เอานะ อันนั้นนั่นนั่นนั่นเนาะเนาะ มาดิมาดิ ความไวเป็นเรื่องของผมเองอันนั่นนั่นแน่งงดิงงดิ งำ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  บุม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 นี่นั่นนั่นกินอร่อยจัง กินอร่อยจังงำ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  อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยเหลือตัวสุดท้ายอ่ะเรียบร้อย เป็นไงเวลาเหลือแค่เหลือตั้ง 42 วินาทีเลยเนี่ย ทำตามเป้าหมาย Present complete 100% ตบมือ แน่นอนอยู่แล้วเพราะมันเป็นด่านแรกๆ โอเคครับ ต่อไปด่านที่ 6 อันนี้คืออะไร ถ้ามี วิ ปลาหางนกยูงเหมือนเลยนะ มันตัวสีเขียวๆมันเรียกปลานกแก้วป่ะเนี่ย ใช่ปะ ไม่มั่นใจได้1 up แล้วก็พอ eat อันนี้1 bubble มันก็จะได้ extra life เอาชีวิตเพิ่มหนึ่งอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวลองดูอุ้ย ตัวเล็กตัวใหม่มับอุ้ย ปลาสีสวยขึ้น เราเอ้ยแล้วอุ้ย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  ตกใจตื่นตกใจตื่น Feeding Frenzy เราต้องตั้งสติก่อนสตาร์ท มาสิความเร็วของผมอะ มาตัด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 อาลาตาปาดไอ้มัน อะไรครับเอ้ย เอ็กต้าอ๋อก็คือได้ชีวิตเพิ่มอ๋อมีชีวิตเพิ่มมาเลย มาเลยเมื่อกี้ ใครจะล่อกูอยู่เมื่อกี้เนี่ยโอ้ ร้องไห้แล้ว ต้องเล่นแบบระวังเราวัยรุ่นใจร้อนไงฟุบฟับฟุบฟับ ความไวเมาส์ในระดับอัลตร้าอัลตร้าเมท เจอกูแน่ปลานกแก้วมึงเจอเพื่อช่วย ใจเย็นๆ มาเลยพี่ มาเลยครับผมจะกินให้หมดเลย มาเรียบร้อยนางเงือกคิดถึงนางเงือกจังอ้าว นางเงือกเขาไม่คิดถึงเราอ่ะ ด่านต่อไปเลยแล้วกันเนาะ จะมีหอยมุกขึ้นมา sometime after open เวลาหอยมุกมันเปิดใช่ไหมมันก็จะมีหอยมุกแล้วเราก็สามารถกินหอยมุกได้ด้วยแต่ก็ระวังมันปิด โอเคในหอยมุกอ่ะนี่ไงหอยมุกข้างล่าง อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมรอเลยผมรอที่จะกินมุกอันนี้นี่นี่อุ้ยมุกดำ มุกดำก็คือมุกที่ได้เป็นโบนัสใช่ปะ พอกินปุ๊บเราก็จะได้ค่าประสบการณ์ที่สูงมาก อะไรปลานกแก้ว ไม่ได้อึ๊บ เรียบร้อย อุ้ยดีงามมากเลยนะไข่มุกอะ แต่ว่าระวังไข่มุกปิดเท่านั้นแหละ ผมมันระวังตัวเจ้าพ่อโนหนึ่งอยู่แล้วเอ้าชนะแล้วเหรอ นางเงือกอยู่ไหนนางเงือก ทำไมนางเงือกมาทางนี้จะมัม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 ขอบคุณจ้านางเงือก extra life ได้ชีวิตเพิ่มที่เป็น7เราตายได้7ครั้งเลยเนี่ย ต่อไปด่านที่8วิอะไรอ่ะเขาบอกว่า how to jump แสดงว่ามันกระโดดได้ Bug for dinner แมลงตอนเย็นเหรอ อุ๊ย งับ อุ๊ยมีความสูงให้วัดด้วยงับ แป๊บนึงนะผมจะว้าวฟูนี่ วิว เฮ้ยเรามากินแมลงก็ไม่ได้ทำลายสถิติความสูงวับว้าว บิว เราสามารถ control ได้ตอนที่อยู่ในอากาศได้ด้วยนะอะไรอ่ะอ๋ออย่าบอกนะ JK ตีลังกา งับ งับ เราสามารถตีลังกากินแมลงได้เว้ย เจ๋ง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  อันนั้นนั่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 นกลัวดิกลัวดิเฮ้ยสูงมาก สูงมากเมื่อกี้เห็นปะเมื่อกี้เห็นปะ โอเค percent complete 100% ด่านที่9แล้วด่านต่อไปน่าจะได้เปลี่ยนตัวเขาบอกว่าด่านนี้มีพี่ฉลามด้วยชื่อว่า Avoid Death Shark ระวังไอ้บ่าวนี้ วิเราอุ้ยเรากินแต่นี้ได้ไหม เรากินแต่ตัวด้านบนได้ไหมอุ้ยไม่ ปลาใหญ่ต้องกินปลาเล็กครับปล่อยให้การกินแมลงเป็นเรื่องของตัวอื่นไป สวัสดีครับพี่หลาม พี่หลามสวัสดีจ้า โบนัสโบนัส มับมับมับเอ้ยผมข้างล่างมีไข่มุกอยู่ปะ ถ้ามีไข่มุกผมจะไข่มุกที่หายไป อันนั้นดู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  ใจเย็นเย็นใจ Super Frenzy เราหา Super Frenzy ให้ได้เยอะเว้ยเราก็จะปะจุจุ ใจเย็นๆนะใจเย็นนะตั้งสติก่อนสตาร์ทเสมอ เดี๋ยวเจออู้เอ้ามาดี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  สวัสดีพี่หลามสักวันผมจะกินพี่หลามให้ได้เลยครับ สวัสดีปานกแก้วเดี๋ยวมึงเจอกู late game เจอกันน้อง ต้นเกมพี่อ่อนให้ late game เจอพี่แน่ อันนั้นตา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 ปะตะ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 ทำไมเรามานั่งกินแมลงอยู่เนี่ย ไปบุยอุ้ยอุ้ย แล้วดูดิปลามันดักหน้าดักหลังเราจนหมดเลยมับมับไอ้นกแก้วมาดีมาเลยกินให้ไม่เลี้ยงเลยนี่นะระวังระวังหลามนะระวังหลาม ป๊บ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 เรียบร้อยครับนางเงือกที่แสนสวยของเราอยู่ไหนจ๊ะ นางเงือกอยู่นี่อร่อยอร่อยหยับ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  มับมับ thank you จ้านางเงือก thank you มีตั้ง9ชีวิตในด่านนี้เนี่ย เฮ้ย วิ เจอตัวอะไรน่ะ น่าจะเป็นบอสที่เราต้องไปจัดการแน่เลย ไหนตามไปหน่อยสิ โอเคจ้า ก็ด่านที่10เป็นที่เรียบร้อยด่านที่10เนี่ยมันจะเปลี่ยนปลาให้เราเนาะเดี๋ยวปลาตัวนี้ผมมาเล่นใน EP หน้าดีกว่า โอเคไหมเดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้าเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูปลาตัวนี้ดูดได้ด้วย โอเคเลยมี ability ให้เรา เนาะเดี๋ยวเราไปเจอกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้ก็กราบขอบพระคุณครับอุ๊ย โอเคเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ